ที่แม่เพ็ญออกมาวันนี้ก็ จะออกมาพูดเรื่องคุณลุงนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดินออกกำลังกายสายมากเลยค่ะ ว่าจะออกมาแต่เช้าตอนเช้าช่วงเช้าสายนะคะแดดดีมากแต่ว่าไม่ทันเพราะว่าแม่เพ็ญต้อง อยู่บ้านมีภาระหน้าที่ <laughs> ตอนแรกจะออกมาเดินตอนเช้าพอดีลูกส่งข้อความไปหาก็เลยต้องทำงานบ้านรอค่ะพอแม่เพ็ญทำงานบ้านเสร็จลูกสาวก็มาพอดีเลยค่ะเหงื่อตกซิกๆเลยค่ะเพื่อนๆรีบทำให้มันเสร็จแต่มันก็เสร็จ เพียงแต่ว่า ยังไม่ได้ เปลี่ยนน้ำพระยังไม่ได้เช็ดหิ้งยังไม่ได้ซื้อดอกไม้ยังไม่ได้ไหว้พระอะไรเนี้ยค่ะเพื่อนลูกสาวมาแล้ว แม่เพ็ญก็ยังทำต่อให้มันเสร็จค่ะ แม่เพ็ญก็เลยบอกลูกสาวบอกว่าทำตัวให้สบาย แกก็ซื้อพิซซ่ามา แล้วก็ซื้อชามาดื่มเองซื้ออาหารมาทำกินเองนะคะพิซซ่าเหลือตั้งเยอะแกก็เลยบอกให้แม่เพ็ญเนี่ยกินพิซซ่านะกินได้ก็ว่าอย่างนั้น แม่เพ็ญก็ไปหยิบ2 ชิ้นเอาขึ้นหิ้งให้น้องจูลี่ให้พ่อให้แม่บรรพบุรุษนะคะแม่เพ็ญก็พูดกับน้องโซเฟียว่าก่อนที่จะกินต้องเอาขึ้นหิ้งก่อน เพียงแต่บอกให้เขารู้เท่านั้นเองไงค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาอาหารขึ้นหิ้งพอดีเป็นวันพระด้วยก็ให้เขาได้บุญไปค่ะ เขาก็ไม่ลืมพี่สาวเขาเสร็จแล้วแม่เพ็ญก็ ต่อหิ้งพระเสร็จจน นั่งไหว้พระสวดมนต์เวลาลูกสาวอยู่แม่เพ็ญก็เป็นห่วง แกบอกว่าแกจะกินพิซซ่าเสร็จแล้วก็จะไปทำงานเลยแม่เพ็ญนั่งอยู่ในห้องพระ ก็เปิดประตูออกมา 2-3 รอบนะคะไม่อยากให้เขากวน ไม่ค่อยจะมีสมาธิเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเขาอยู่บ้านตลอดจนกว่าแม่เพ็ญจะเสร็จเขาก็จะไม่กวนกลัวว่าเขาจะไปเคาะประตูตอนที่แม่เพ็ญ นั่งสวดมนต์อย่างบทยาวๆอะไรเงี้ย ถ้าไปเคาะประตูตอนนั้นแม่เพ็ญก็จะเริ่มใหม่หมดเลยค่ะ หรือว่านั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ต่อเนื่องแม่เพ็ญก็เลยพะวักพะวง นิดหน่อยเปิดประตู 2-3 รอบบอกว่า ถ้าหนูจะไปทำงานหนูก็ไปนะ ไม่ต้องบอกแม่หรอกอะไรเงี้ยแต่แม่เพ็ญก็อดเปิดประตูออกมาไม่ได้กับเพื่อนๆ ในช่วงนั้นแม่เพ็ญก็กำลังสวดมนต์ พระมหาจักรพรรดิอยู่ก็บอกให้เขามากราบแม่นะคะเพื่อนมากราบ3 ครั้งบอกว่ามากราบแม่นะลูกนะแม่กำลังสวดมนต์อยู่แล้วหนูจะได้บุญไปด้วยแม่เพ็ญว่าอย่างนี้แล้วเขาก็มากราบค่ะเสร็จแล้วเขาก็ออกไปทำงานที่แม่เพ็ญบอกลูกสาวให้มากราบแม่นั้นก็เป็นการฝึกให้จิตใจเขาอ่อนน้อมต่อพ่อแม่หรือว่าครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆเวลาแม่เพ็ญไหว้พระสวดมนต์ก็เป็นการฝึกจิตให้ตัวเองอ่อนน้อม ต่อผู้มีพระคุณนะคะเสร็จแล้วเขาก็ ไปทำงานแม่เพ็ญก็ออกมานี่แหละค่ะเพื่อนๆวันทั้งวันเลยกว่าจะออกมาได้ก็สายและนี่ก็5 โมงกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้จะ6 โมงแล้ว คุณลุงก็ใกล้จะกลับมาบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็ต้องรีบออกมาก่อนที่แกจะกลับมาถึงบ้านนะคะเพราะว่าแม่เพ็ญยังไม่ได้ทำการบ้านเลย ยังไม่มีอะไร ส่งเพื่อนๆเลย ที่แม่เพ็ญออกมาวันนี้ก็ จะออกมาพูดเรื่องคุณลุงนะคะเพื่อนๆแม่เพ็ญเคยพูดกับคุณลุงเรื่องนี้เมื่อก่อน แล้วแม่เพ็ญก็ได้พูดกับคุณลุงอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ FC เม้นมาก็มี FC ท่านหนึ่งที่ติดตาม ให้กำลังใจแม่เพ็ญมาตลอดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็สนับสนุนและให้ไอเดียแม่เพ็ญมาตลอด แบบ โอ้ย <laughs> ก็ นั่นเลยค่ะ แม่เพ็ญก็ขอบคุณมากๆเลยเขาให้ไอเดียมาว่าให้คุยกับลุงดูในเรื่องนี้ แม่เพ็ญก็คุยกับคุณลุงเลยค่ะ และ FC ที่ติดตามชมและให้คอมเมนต์ให้ข้อคิดมาแม่เพ็ญก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เขาใส่ใจให้ข้อคิดแล้วก็ถามมาและสนใจที่จะ ถาม แม่เพ็ญมาค่ะเพื่อนๆและ FC ท่านนี้ก็บอกว่าให้แม่เพ็ญน่ะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกับคุณลุงดูแม่เพ็ญก็เลยจะเอาออกมาพูดค่ะก่อนที่แม่เพ็ญกับคุณลุงจะเป็นแฟนกันตอนนั้นเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วตอนนั้นเขาก็ไปไทยค่ะเพื่อนๆเขาอยู่ไทย เขากลับมาเขาก็คุยกับแม่เพ็ญ ว่าเขาอยากจะไปอยู่ไทยเขาก็บอกว่าเขามี แฟนอยู่แล้วเขาก็จะ ไปอยู่ไทยกับแฟนเขา แล้วแม่เพ็ญก็ถามว่า แล้วจะอยู่กันได้เหรอแล้วแกก็บอกว่าก็ลองดู ลองอยู่ด้วยกันดูอยู่ได้ไม่ได้ก็จะได้รู้แม่เพ็ญก็เลยถามแล้วเรื่องงานล่ะ เรื่องงานเขาบอกว่าทำที่เมืองไทยแล้วส่งมาทาง Data ได้ ทีนี้เขาก็เลยสืบเสาะ เพื่อที่จะไปอยู่เมืองไทยเขาบอกว่าเขาอยากจะไปอยู่เมืองไทยเขาชอบเมืองไทย เขารักเมืองไทยเขาจะไปอยู่กับแฟนเขาเรามันกำลังมีความรักเนาะแต่ทีนี้เขาจะเอางานไปด้วยไปทำงานที่นู่นแล้วก็ส่งมาที่นอร์เวย์ตอนที่แม่เพ็ญย้ายมาอยู่กับคุณลุงนี้แกก็ยังติดต่อคนที่เมืองไทยอยู่นะคะเกี่ยวกับที่จะไปอยู่เมืองไทยนั้นนะคะเพื่อนๆ แกก็ติดต่อคนในไลน์ ในเรื่องการงานเรื่องไปไทยเนี่ยค่ะ แล้วแกก็ มาถามคนนอร์เวย์ที่จะไปอยู่เมืองไทยนั้นเป็นยังไง คือหมายถึงมีสิทธิ์ไปอยู่เมืองไทยไหม คือหมายถึงระหว่างนอร์เวย์ กับงานแกเกี่ยวกับภาษีอะค่ะ แกถามคนนอร์เวย์ที่ทำงานที่เมืองไทย แต่คนนอร์เวย์นั้นเขามีบริษัทที่เมืองไทยค่ะเพื่อนๆแกก็เลยสืบเสาะมาเรื่อยๆจนมาถามคนในนอร์เวย์เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าถ้าแกไปอยู่เมืองไทยแล้วแกจะ ขาดสิทธิ์หลายอย่างค่ะแกก็อธิบายไม่เป็นว่า ตอนแรกน่ะแกจะไปอยู่เมืองไทยจริงๆแต่ตอนนี้แกบอกว่ายังไม่ได้คิดคือพักเอาไว้ก่อน แกเลยอธิบายให้ไม่เป็นฟังว่าเขาได้สืบเสาะและได้ข้อมูลแล้วว่าหากเขาไปอยู่เมืองไทยเขาก็จะหมดสิทธิ์หลายอย่างถ้าเป็นบริษัทของนอร์เวย์อยู่เมืองไทยก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ทีนี้เขาทำงานให้บริษัทที่อยู่นอร์เวย์แกบอกว่าจะเสียภาษีให้ทางเมืองไทย แล้วก็จะเสียภาษีให้ทางนอร์เวย์ ถ้าเขาเป็นคนนอร์เวย์อยู่ และเสียภาษีให้คนนอร์เวย์อยู่ เขาก็จะเข้าโรงพยาบาลฟรี เงินบำนาญอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะได้เป็นของชาวนอร์เวย์เป็น 100% ครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไปทำที่เมืองไทยแล้วภาษีมันก็จะเปลี่ยนไป แกอาจจะเสียทั้งสองทาง ทั้งทางนอร์เวย์ทั้งทางเมืองไทย แถมยังหมดสิทธิ์ในการรักษาตัวสุขภาพ ระบบเขาดีมากเลยค่ะเขาดูแลประชาชนเขาเป็นอย่างดี คือเขารับผิดชอบประชาชนนะครับเพื่อนๆเมืองไทยนั้นมันตัวใครตัวมัน ที่เนี่ยรัฐบาลคุ้มครองหลายๆด้านนะครับเพื่อนๆเราเป็นคนนอร์เวย์เราจะได้เปรียบหลายอย่าง ทั้งเรื่องการเงินและการคุ้มครองและอยู่ในระบบของคนนอร์เวย์ครับเพื่อน แกก็อธิบายให้ฟัง แกไม่ใช่คนที่จะอธิบายอย่างละเอียด แต่แม่เพนก็เข้าใจแกค่ะแม่เพนบอกว่าแม่เพนรู้จักญาติคนหนึ่งคือผู้ชายเป็นชาวฝรั่งเศส แล้วเขาไปซื้อบ้านที่นู่นและอยู่เมืองไทยถาวรค่ะเพื่อนๆแม่เพนบอกเขาอย่างนั้น เขาเป็นชาวฝรั่งเศส เขาแต่งงานกับคนไทย และมีลูกมีครอบครัวซื้อบ้าน และอยู่ที่เมืองไทยถาวรก็ทำได้ยังไง เขาบอกว่ามันทำได้ แต่ว่ามันเป็นทางเลือกของเขาว่าเขาจะเลือกทางโน้นหรือว่าทางนี้ เขาอาจจะทำผิดกฎก็ได้แกว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆแม่เพนก็คงจะพูดแค่นี้แล้วค่ะเพื่อนๆหากเพื่อนๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็เม้นมาได้ค่ะแม่เพนก็พยายามอธิบาย แล้วก็พยายามคุยให้เข้าใจ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสมความมุ่งมั่นปรารถนาสวยขึ้นรวยขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ